พี่คะ หนูขอหลบฝนหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ พี่ พี่คะ หนูขอกินรองท้องหน่อยได้ไหมคะ ฮะ อยากลองท้องเหรอครับ ใช่ค่ะ แล้วเขาไม่บอกตั้งแต่ที่แรกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ชอบผู้ชายที่จ้องแต่จะเอาชนะ ผมเชียร์แมนยู อุ๊ย ฉันว่าจ้องสักหน่อยก็ดีนะ หน่อย ขมับแม่ นี่เปรตอะไรเนี่ย เปรตที่รอคนเก่าทักมาครับ อ๋อ และนี่เปรตอะไรอ่ะ เปรตเมียที่ชอบใช้ผัวซักผ้าค่ะ อ๋อ แล้วแล้วนี่นี่นี่ตัวนี้ล่ะ เปรตรอเงินเดือนครับ สภาพ นี่มันเฟซหรือนรกวะเนี่ย มีแต่เปรตทั้งนั้นเลย มึงไอบ่อยจังวะ สงสัยเชื้อโรคในลำคอกูเยอะว่ะ ฆ่าเชื้อโรค เฮ้ย หายคันเลยวะเพื่อน สงสัยเชื้อโรคในลำคอมันตายวะ เห็นไหมกูบอกแล้ว ทำไมกูเมาแบบนี้วะ เฮ้ย เร่งเพลงขึ้นอีกดิ สิ่งที่พวกคุณต้องเคยทำ ทำไมมันเปิดไม่ติดวะ ถ่านหมด ต้องใช้วิธีนี้นะ อืม เฮ้ย ได้เว้ย
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ได้สิ เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะเพื่อน กูโดนผู้หญิงทิ้งมานะสิวะ พอมีอะไรให้กูช่วยได้บ้าง หันตุ่มให้กูหน่อยดิ จีนี่ เราจะย้ายบ้านแล้วนะ ย้ายไปไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไว้โตแล้วเราจะมาเล่นกับนายอีกนะ เออ ได้สิออฟ จีเน่ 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 สวัสดีครับ นี่ใครอ่ะ เราออฟไงจำไม่ได้เหรอ เฮ้ยทำไมนายผอมลงแบบเนี้ยตอนยังเด็กโคตรอ้วนเลย สูบมา อุ้ยเธอยุงกัดเขาอ่ะฮะ ไปเอากอยอมาทาไป เธอเขาปวดขี้ ไปเอาจอบมาขุดหลุมขี้ไป เธอเขาคิดถึงแมวอ่ะโอ้ยแล้วมึงจะมาด้วยกับกูทำไมเล่า เธอเขาหิวข้าวอ่ะ เฮ้ยนี่ โอ้ยเอ้ยนักเรียนบ้านรวยเด็กชายตีหุย ครับ พักเที่ยงเนี่ย เลี้ยงน้ำปั่นครูหน่อยดิ ได้สิครับครู นักเรียนบ้านจน ครูครับ หืมเอ้าเด็กชายอะ เด็กชายอะไรนะโอ้ เพื่อน มึงเป็นเกย์หรือเปล่าวะ บ้า กูชายแท้ เอางี้ กูมีคำถามมาพิสูจน์ว่ามึงเป็นเกย์หรือเปล่า ได้ สีชมพูกับสีแดง มึงชอบสีอะไร สีแดง ถ้าเลือกสีชมพูเป็นเกย์ เห็นมะ แต่ถ้าเลือกสีแดงเป็นเกย์ซาดิส ฮะ อะไรวะ เพราะสีแดงบ่งบอกถึงความรุนแรง มึงชอบดูภาพยนตร์เรื่องอะไรอ่ะ สตรีเหล็กกับกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาเนี่ยถ้ามึงชอบดูสตรีเหล็ก มึงเป็นเกย์ <laughs> เห็นมะ ถ้ามึงชอบดูกัปตันอเมริกา มึงเป็นเกย์ตัวพ่อ เอออะไรวะ เพราะมึงชอบดูกล้ามของสตีฟโรเจอร์ไง เออ กูเป็นเกย์ ถ้าคุณอยากรวยอ่ะ คุณต้องรู้จักแบ่งเงินมาลงทุนบ้าง มึงรวยให้ได้ก่อนแล้วมึงค่อยมาสอนเออ ถ้าคุณอยากรวยอ่ะ คุณต้องกล้า กล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า มึงก็พูดได้สิก็พ่อมึงรวยนี่ เรื่องมาก นี่คือผู้ชายก่อนอาบน้ำ และนี่คือผู้ชายหลังจากอาบน้ำ นี่คือผู้หญิงก่อนอาบน้ำ และนี่คือผู้หญิงหลังจากอาบน้ำเสร็จ นี่คือกูก่อนอาบน้ำ และนี่คือกูหลังจากอาบน้ำแม่งไม่ต่างกันเลยไอ้สัส ทำไมคนไข้ผอมแบบเนี้ย ต่อไปเนี้ย คนไข้ต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อนะครับ ผิดแล้ว นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด ร่างกายคนเรามีฟังก์ชันพิเศษ ถ้าเราหิวตอนไหน ให้กินตอนนั้น มันผิดครับ คุณนั่นแหละผิด คุณนั่นแหละผิด คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละผิด คุณนั่นแหละผิด คุณนั่นแหละ พวกคุณทั้งสองนั่นแหละผิด หืมก่อนจะถามว่าให้กินสามมื้อ ถามก่อนไหม เอาเงินไหนมากินให้ครบสามมื้อ ไม่ไหนแดกข้าวแล้ว <laughs> มันเป็นภาพ เอ ไอ แก เมื่อวานฉันไปเลื่อนเฟซเจอ มีคนยกช้างตัวเป็นๆได้ด้วย เขายกกันหลายคนหรือเปล่า คนเดียวนี่แหละ จริงดิ จริงอืมไอทิศมึงดูสิ รุ่นเจ๊คนนั้นบึ้มบึ้มโดนใจเลยว่ะ เออ กูไปขอเบอร์ก่อนนะอยาอยาอยาเฮ้ย ทำไมวะ กูไปละ อยาอยาอยาเขาอาจจะมีผัวแล้วก็ได้ กูจีบเขา กูไม่ได้จีบผัวเขา ไปแล้วนะอยาอยาอยาอะไรอีกวะไอทิศ นั่นแม่กู อู้ ใครตดวะ ใครมาตดวะ มันกินหมาเน่าเลย อุ้ยใครตดวะ ใครมาตดแถวนี้วะ แม่งคนเลือดเย็นเลย ทำไมไม่เลิกสักทีวะ ทำไมเวลามันเดินช้าอย่างนี้วะ เหลือแค่หนึ่งนาทีทำไมมันนานอย่างนี้วะ เริ่มการสอบ หมดเวลา มา เก็บข้อสอบ โอ้ยังไม่ได้ดึงฝาปากกาออกเลย โตไปอย่าเป็นคนโกหกนะลูก คนโกหกอ่ะ หางานทำไม่ได้นะ ครับแม่ อืม แม่ครับ ไม่มีงานไหนที่ไม่โกหกเลยอ่ะ มีแต่งานก่อทานนี่แหละครับ แม่ ผมขาขาดครับนอนขอเงินหน่อยครับ ผมขา แม่งเอ้ยไม่มีใครให้กูเลยว่ะ ไปดีกว่า อือหือเหม็นอะไรวะ ไอ้จินนี่ มึงตดทำไมวะ มึงบ้าหรือเปล่า โน่นต้นตีนเป็ด โอ้โห เหม็นดอกตีนเป็ดนี่เอง เปล่ากูตดเองแหละ เธอ ไปกินข้าวที่ห้องเราไหม ไปสิ กำลังหิวอยู่พอดีเลย อืม สเต็กอร่อย เอ้า เธอไม่กินเหรอ เธอไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างเลยเหรอฮะ มีพิซซ่าด้วยเหรอ โอ้ เออเออ แกตุยซะ เออ ฮะ เหรียญที่แม่ฉันให้ ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ฮะ คงไม่มีครั้งที่สองอีกแล้วเหรอเว้ย เออ เออเออแม่ฉันเอาไว้ให้สองเหรียญเว้ยหน่อย ครั้งที่สามนี่ไม่มีอีกแล้วล่ะ เข็มขัดที่ปู่ฉันเอาไว้ให้ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะเว้ย เธอดูดาวตรงนั้นสิ เขาว่าถ้าหากอธิษฐานตอนดาวกำลังตก คำอธิษฐานจะเป็นจริง จริงเหรอ จริงสิ นั่นไง ดาวกำลังตก อธิษฐานเร็ว เฮ้ย ทำไมกูตายวะ กูอธิษฐานให้อุกกาบาตตกใส่มันคนเดียวนี่หว่า ฮะ